กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Five Star ครับผมเกมนี้ก็แนว RPG พิมพ์นิยมจากเกาหลีครับมาในแนว Turn-Based ตัวละครก็อย่างที่เห็นครับว่าค่อนข้างเซ็กซี่ติดเรทมากๆแตะได้ด้วย นะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะบรรยากาศการเล่นเลยกันแล้วกันครับ อันดับแรกครับในอนาคตเกมนี้จะรองรับหลายภาษานะครับตอนนี้ก็คือจะมีแค่ภาษาเกาหลีเท่านั้นนะครับก่อนท่านผู้ชมเข้าไปเล่นเกมเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะแต่ว่าภาษาอังกฤษยังเลือกไม่ได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาเปิด test ไปเรียบร้อยแล้วนะญี่ปุ่นก็ยังเลือกไม่ได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะรีวิวแค่เบื้องต้นเฉยๆนะครับเดี๋ยวรออังกฤษมาเดี๋ยวผมจัดหนักแน่นอนนะครับตัวละครสวยขนาดนี้ส่วนอันนี้ครับเป็นเสียงพากย์ก็รองรับทั้งภาษาญี่ปุ่นและก็เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอันสุดท้ายเป็นเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองก็แล้วแต่เราก็เลือกได้นะครับแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเข้าสู่เกมนะครับมันจะมีแบบเนื้อเรื่องช่วงต้นเล็กน้อยนะครับอันนั้นผมขอข้ามมาเลยกันแล้วกันนะครับมาดูอันนี้ต่อครับเป็นการให้เราเลือกตัวละครนะครับก็จะมี5คนด้วยกันนะครับคนแรกเนี่ยเป็น assassin นะครับธาตุมืดนะครับคนนี้จะยืนเลนกลางครับผมเกมนี้มันจะมี5ธาตุก็คือแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าฟ้าชนะแดงแล้วก็มืดกับแสงชนะกันเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีการวางทีมเนี่ยทั้งหมด3เลนด้วยกันก็คือหน้ากลางหลังนะครับคนนี้ก็คือจะอยู่ตรงกลางเป็น damage กายภาพนะครับส่วนคนที่2นะครับคนนี้เป็นอัศวินหญิงนะครับก็เป็นสายแท้งยืนแนวหน้านะครับแล้วก็เป็นธาตุน้ำนะครับอันนี้เป็นธาตุน้ำเนาะ ต่อไปคนที่3อันนี้นักเวทธาตุไฟครับผม ก็คนนี้จะยืนแนวหลังสุดเลย ต่อมานักธนูครับคนนี้ยืนแนวหลังเหมือนกันครับก็คือจะเป็นนักธนูที่เป็นธาตุลมนะครับธาตุลม แล้วก็คนสุดท้ายครับอันนี้ก็คือจะเป็น warrior ครับก็คือเป็นนักรบที่ยืนอยู่ด้านหน้านะครับธาตุแสงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าเราจะเลือกใครสมมติผมเลือกน้องคนนี้ละกันสวยสุดแล้ว <laughs> อันนี้สเปคใครสเปคมันนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อครับผมเสร็จแล้วก็ต้องกดตัวนี้ด้วยนะเพื่อเป็นการเช็คครับว่ามันซ้ำหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันซ้ำอ่ะก็ต้องทำการเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดว่ากดตรงนี้แล้ว มันยังสว่างอยู่แสดงว่าชื่อมันซ้ำกับชาวบ้านเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าเกิดว่ามันหายไปแล้วก็กดตัวนี้แค่นี้เองครับก็จะเป็นการเลือกตัวละครนี้พร้อมกับตั้งชื่อเราไปเลย หลังจากนั้นไม่นานครับเขาก็จะให้เรามาเปิดกระป๋องฟรีนะครับก็ได้ฟรีเลย10ใบนะครับจะการันตีสีน้ำเงินแน่นอนนะครับ1ตัวนะที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับว่าจะได้อะไรนะครับและมันสามารถ reroll ได้เรื่อยๆนะครับกดตัวนี้นะครับสีทองเนี่ย ก็จะเป็นการ reroll ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ skip นะครับก็กดตัวด้านล่างตรงนี้นะมันก็จะ skip ตัวอื่นนะครับยกเว้นตัวกลางนะครับตัวกลางจะ skip ไม่ได้ครับต้องแตะเข้าไปแล้วก็ให้กดค้างครับแล้วปล่อยแล้วก็ลุ้นกันนะฮะว่าเป็นตัวอะไร โอ้ดูดีดูดี
あんた、おいしそうね。
ดูดีมากครับคนนี้ครับ ก็ตามนี้ครับถ้าเกิดอยากจะ reroll ไปเรื่อยๆก็ตรงกลางไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเกิดเราโอเคกับตี้นี้แล้วกดสีเทาๆตรงนี้แล้วกดด้านขวาเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการต่อสู้ของเกมนี้ดีกว่า มันจะอยู่ด้านขวาล่างครับ3อันนะครับ ขอพูดถึงขวาสุดก่อนนะครับ อันนี้คือจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองครับ วิธีการเล่นดูด้านขวาบนนะครับ ก็คลิกปุ๊บมันก็จะเดินไปเลยนะครับ ใน dungeon ที่เกี่ยวข้องให้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ต่อสู้ครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การจัดทีมนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เราว่าจะจัดยังไง กดตัวนี้เพื่อจัดอัตโนมัตินะครับ แต่บางทีมันอาจจะไม่ work เราจะจัดเองก็ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยแทงเยอะไปผมอาจจะเอา1คนออก เอาคันไหนออกดี คนนี้นะ คนนี้ออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนคนอื่นนะครับ ซึ่งการเอาออกคือคลิกที่คนนี้แล้วก็กดตัวนี้นะครับ เป็นการเอาออกนะฮะ นี่เหมือนกัน เอาออก แล้วก็นี่ย้ายตำแหน่งไปหน่อยแล้วกัน ย้ายตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็พวก3ดาวคือจะมี2คน แต่มันเป็นแท้งไง เป็นแท้งสายไฟอ่ะผมไม่ชอบ ผมชอบที่เป็นนี่ดีกว่า ธาตุแสง นักรบหญิงชาวสปาร์ตัน ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เอานักเวทเข้ามาอีกคนหนึ่งนะครับ นักเวทนี่ยืนหลังนะครับ วันนี้ก็อย่ายืนตรงนี้กัน ยืนหลบๆหน่อย หลบแท้ง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็การจัดทีมก็แค่นี้เลยนะครับ เสร็จสับนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ อ๋อ แล้วก็ด้านล่างนี่คืออะไร คือสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ช่วงแรกเขาจะแจกมาตัวหนึ่งจากการเปิดกระป๋องนั่นแหละ ก็จะเพิ่มความสามารถให้กับตี้เราได้นะครับ โอเค งั้นเริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ มาดูบรรยากาศการต่อสู้กันนะครับ ก็จะมาในแนว Turn-Based นั่นแหละนะครับ ก็เวลาต่อสู้ก็ง่ายๆครับ ดู turn ของใครเห็นไหมจะมีเรื่องเวลามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ก็ Active Time Battle นั่นแหละ ใครเร็วกว่าก็โอกาสออกก่อนก็จะเยอะกว่านะครับ แล้วก็มีการให้เลือก skill การโจมตีนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีเกจ skill ไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นนักฆ่าเนี่ยมันต้องเก็บเกจก่อนถึงจะโจมตีได้นะครับ งั้นก็ผมเลือกโจมตีธรรมดาแล้วกัน ตีตัวนี้ก่อน อันเนี้ยสังเกตเห็นไหมมันจะมีค่าพลังเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือจะใช้เป็นลักษณะของพลังแทน จะเมื่อกี้จะใช้เป็นแต้มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือมันแล้วแต่ตัวละครอะ <laughs> ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ใช้ skill ได้ก็ใช้ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้จบ แล้วก็ damage เกมนี้อาจจะหยุ่มหยิมไปนิดนึงก็คือมันหลักสิบอะ นานๆนานๆจะเจอหลักร้อยสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยผมว่าผมต้องเล่นนักเวทมาก่อนมั้งเนี่ยตัวด้านหลังเนี่ยมัน buff นะ นี่เกรดของผม250ใช้เลยแล้วกัน โดนเป็นแนวยาวแบบนี้จัดไปครับผม มี miss ด้วยนะ และ miss บ่อยมากเกมเนี้ย ไอตัวนี้ฮิวฝั่งเราเหรอเนี่ย โอ้จริงดิ งั้นลองดูดิ
ルーンの力よ。
ฮิวทั้งแถว เยี่ยมมากครับผม อันนี้เป็น NPC นะ ผมไม่มีนะ มันมาแจมในฉากเฉยๆ เอาล่ะ อันนี้เก็บเกรด1เกรดแล้ว ใช้เลยดีไหม ไม่ใช้ดีกว่า โจมตีธรรมดาไป เอาให้ตายไปทีละตัว โอเค ตายไปแล้วครับ ต่อไปไอ้นี่เก็บเกรดมาแล้วรอบนึง เก็บต่อไปครับ ตีตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเลนกลางผมจะใช้เวทยิง แบบระนาบไง โดนหลายๆตัวอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนอันนี้คือผมใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็มันติด cooldown ยังใช้ไม่ได้ครับ งั้นเอาไงเดี๋ยว ตัวนี้แล้วกัน skill พร้อมแล้ว อันนี้โดนเป้าหมายเดียว เอานี้ตัว อันนี้2เกตครบแล้ว โจมตีโดนตัวเดียว ก็เอาตัวนี้แหละ นี่ครับผม ใช้ ulti ก็มีเด้งดึงอะไรแบบนี้ด้วย ส่วนถ้าเกิดใครขี้เกียจเล่นเองนะครับ ดูด้านบนมี auto นะครับ มีเร่งความเร็วมี auto นะครับ จบ
お前の命
<laughs> ถ้าเกิดขี้เกียจคิดเองอะไรเงี้ย
もらってやる。
ใช้ ulti แล้ว เด้งดึง โอ้ยไม่โดนอีกแล้วเนี่ยผมเซ็งตรงนี้ดูดิ miss กระจุยเลย มัน miss เยอะกว่าเกมในแนวเดียวกันหลายเท่าเลยนะ miss เยอะมากครับผม ตายซะ โอเคจบครับผมเนี่ยแหละครับลักษณะของการต่อสู้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพแล้วเนาะที่เหลือก็ปล่อยบอทกันยาวๆครับ ส่วนในหน้าจอนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีพวก quest ย่อยอย่างอื่นด้วยนะครับอย่างเช่น quest เนี้ยเป็นสีแดง quest สีแดงเนี่ยมันจะเป็น quest ประมาณว่าท้าทายอ่ะเดี๋ยวลองดูกันแล้วกันนะครับ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าห้ามใช้สายโจมตีที่เป็นดาบไขว้อ่ะใช้ไม่ได้นะครับก็นั่นแหละถ้าเกิดท่านผู้ชมมีไอ้สายดาบไขว้อยู่อ่ะมันก็จะไม่ให้ลงไปในด่านนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนอกจาก quest ประเภทนี้แล้วก็จะมี quest ย่อยอะไรเงี้ยมีบอสเนี่ยนะเดี๋ยวพาไปดูคือบอสมันจะอยู่นี่ครับด้านขวา เนี่ยแต่ว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงไงต้องผ่านด่านโอ้โหอีกไกลอ่ะมันจะเปิดก็เรียกได้ว่าเล่นกันได้ยาวๆนะครับแล้วก็มีพวก dungeon พวกนี้ด้วย แต่ว่ายังไม่เปิดเช่นเดียวกันนะครับส่วนระบบการต่อสู้อื่นๆนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นแหละครับเอาพูดถึงอันนี้ก่อนแล้วกันเรียงจากขวามาซ้ายกันแล้วกันนะครับอันนี้คือ dungeon หาพวกทรัพยากรนั่นแหละ นะวันหนึ่งก็จะมีโควต้าในการลงเช่นนี้ลงได้2ครั้งนะครับก็อย่าลืมมาลงด้วยกันละกันฟาร์มทรัพยากรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือจะเป็น PVP นั่นเองครับเกมนี้มี PVP ด้วยอยากจะบวกกับใครก็ไปบวกได้เลยนะครับดูพลังกันนิดนึงนะ <laughs> ดูพลังกันนิดนึงวันหนึ่งบวกได้หมด10ครั้งนะครับแล้วก็มีการดู log ด้วยนะว่าใครมาโจมตีเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะเป็น ranking ก็ไม่มีอะไรอะ ranking ธรรมดานะครับโอ้โหนี่ แหมที่หนึ่งนี่ตัวโหดๆทั้งนั้นครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับแต่ว่ารับของฟรีกันก่อนเนาะตามธรรมเนียมครับมีอะไรบ้างสังเกตง่ายๆจุดแดงๆครับผมขวาบนเห็นไหมอันนี้เป็นร้านค้าก็จริงแต่ว่ามันจะมีของแจกมานะครับก็เนี่ยเห็นไหมไปที่จุดแดงๆนี่แจกการ์ดด้วยนะครับเปิดเลย นี่ด้วยครับเปิดเลย ไม่รู้ได้อะไรครับผมอ่านไม่ออกเลยสักตัวเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มีจุดแดงๆอีกใช่ไหมครับนี่ไงจดหมาย ก็มารับของตรงนี้ได้นะครับซึ่งผมจะบอกว่าเกมนี้มันแจก ตั๋ว ที่เราเปิดแล้วได้ตัวละครแรๆด้วยแน่นอน1ตัวนะอย่างเช่นน้องคนนี้ผมก็คือเปิดตั๋วฟรีที่เขาแจกให้มานะครับเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันหน้าตาเป็นยังไงครับก็เดี๋ยวเปิดกระเป๋าครับตรงนี้นะ นี่ครับหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มีมันจะมีแถมพวกกล่องพวกอะไรมาด้วยเต็มไปหมดเลยนะถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าของชิ้นไหนเนี่ยมันเปิดได้เนี่ยให้มาคลิกที่เมนูที่4อันนี้มันจะฟิลเตอร์ไว้ให้ว่าไหนเปิดได้เวลาเราจะเปิดก็คือคลิกนะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับอันนี้คือการเปิดนะถ้าไปกดอันนี้งานเข้าเลยนะอันนี้คือขายนะ <laughs> อันนี้คือขายยานะครับไอ้กดตัวนี้นะ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเปิดกี่ใบนะครับซึ่งอันนี้เรามีใบเดียวเนาะก็อย่างที่บอกอันนี้มันจะการันตีแน่นอนนะครับเป็นระดับ4ก็คือสีทองนั่นเองครับ อันนี้เป็นนักดาบลองดูดิอาชีพอะไรเอ่ย ก็นักดาบนั่นแหละดูว่าตัวอะไร หมุนมา ใครเอ่ยโอ้โห ธาตุเป็นธาตุแสงด้วยชอบเลย ชอบเลยคนนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวละครมานะครับต้องไปกดรับก่อนนะครับก็คือเปิดที่เมนูมาแล้วไปที่เมนูนี้นะครับเมนูที่3ในแถวที่2นะฮะ แล้วก็ไปอันสุดท้ายครับเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าเราสามารถ reset ได้นะมีเวลา7วันครับ reset ได้น่าจะ5ครั้งนะถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดอันนี้เดานะไม่ได้เปิด Google Translate มาน่าจะ reset ได้5รอบถ้าเกิดเราไม่ชอบตัวนี้นะครับแล้วก็ใช้500เพชรในการ reroll แต่ละรอบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการเนี่ยก็คือกดตัวนี้นะครับมีเวลาแค่7วันเท่านั้นนะโอเค ก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะครับว่าเราจะ เล่น ID ใหม่หรือว่าจะย้ายเซิร์ฟหรืออะไรก็ลองดูกันแล้วกันนะครับแต่ว่าน้องคนเมื่อกี้นี่ดูดีเหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูใหม่ดินี่ยังไงล่ะดูดีแล้วก็นี่ได้ด้วยนะครับกดตัวบวกดูได้อ๋อ ดูดีดูดี นอกจากนี้ยังมีด้านซ้ายด้วยนะครับที่เป็นรูปแตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกกิจกรรมช่วงนี้นะครับทำ quest ผ่านอะไรเงี้ยก็มารับรางวัลนะครับนี่ผ่านและขึ้นสีแดงรับรางวัลด้วยนะครับ ก็ไม่รู้นะฮะว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะครับก็อย่างที่บอกแหละอาจจะรอภาษาอังกฤษมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยครบ ก็จะได้รับตั๋วเปิดกระป๋องนั่นเองนี่คือตั๋วเปิดกระป๋องนะก็คือจะได้ตามแต้มนี้เลยนะครับได้หลายใบเหมือนกันส่วนนี้คือรางวัล login ต้องมากดเองนะครับเกมนี้ไม่รับให้นะครับ เอ๊ะแต่ว่ามันแยกกับรางวัล login นี่หว่าอันนี้เป็นรางวัลกิจกรรมมากกว่านะและอันสุดท้ายก็เป็นรางวัล login ประจำวันนะครับก็ login 5วันก็ได้อีกนะครับโอเคน่าจะหมดแล้วนะสำหรับการรับของฟรีครับเดี๋ยวเราไปเปิดกายปองกันนะครับให้กดที่เมนูนี้นะครับตอนแรกหาไม่เจออยู่ไหนวะนี่นะเมนูที่4นะครับนี่คือการเปิดกายปองนะครับก็จะมีการใช้ตั๋วใช่ไหมครับแล้วก็นี้ก็คือเป็นตั๋วเหมือนกันแต่ว่าเป็นตั๋วสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้ผมไม่ได้เติมเงินเลยนะครับก็เล่นมาสักประมาณหนึ่งก็มีตั๋วค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแจกมาเป็นระยะระยะไม่ต้องเติมเงินก็ได้นะครับ มาลุย skip ได้ไหมลองดูดิ skip ไม่ได้อยู่ดีคราวนี้ข่าวล้วนเลยโอ้ไม่มีปุ่ม skip ด้วย คือแบบอ๋อ skip ได้แล้ว <laughs> นึกว่าไม่มีปุ่ม skip นี่ร้องไห้เลย อย่างเกลือไม่มีสีน้ำเงินเลยแม้แต่ใบเดียวครับเอาเปิดใหม่ดิ อีก10ใบ มาเลย ข้ามตัวนี้นะปึ๊บ โอ้โหอยากจะร้องไห้ แล้วตั๋วหมดแล้วนะครับใช้ 1,500 ในการเปิดนะครับ เซ็งจริงๆเลยครับ ได้ตัวใหม่ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แค่แจ้งเตือนเฉยๆว่า มีตัวใหม่มาแล้วเนี่ยมัน combo กับใครได้นะครับเหมือนก็เป็นสารานุกรมอ่ะถ้าเกิดเราสะสมตัวละครตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ยก็จะได้รับ status เพิ่มเติมประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคจบไปเรียบร้อยครับโคตรเกลือเลยครับผมต่อไปอันนี้สัตว์เลี้ยงครับเปิดมาหน่อยสิข้ามเหมือนเดิมนะขวาบนแล้วก็ตรงนี้ โอ้โหอย่างเกลือ มันน่าจะการันตีระดับสีน้ำเงินสักหนึ่งใบก็ยังดีนะนี่ไม่การันตีอะไรเลยอ่ะโอ้โห เพราะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ reset ข้อมูลด้วยนะครับ ไม่รู้รีได้หรือเปล่าเกมเกาหลีมันไม่ค่อยชอบให้รีเนาะลบลงใหม่ก็ ID ก็ยังอยู่อะไรเงี้ยลองดูกันแล้วกัน อาจจะต้องใช้พวก ID หลุมหรือ Account ต่างๆนะครับ เอาล่ะทีนี้เราเปิดกระป๋องแล้วก็ไปดูเรื่องของการอัปเกรดตัวละครกันดีกว่า หัวผมบังอยู่พอดีครับตรงนี้ครับ การอัปเกรดตัวละครมีอะไรบ้างครับ อย่างแรกเลยมันมีการใส่อุปกรณ์ครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของเกมนี้มันไม่ drop นะ หรือมี drop ก็ไม่รู้แหละ แต่มันได้โคตรยากเลย ส่วนใหญ่เราจะ craft ขึ้นมาครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่เราจะ craft ได้ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ไล่ไปทีละตัวเลย มันจะมีบอกครับว่าถ้าเกิดเรา craft ของได้ นี่ไง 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 เราสามารถ craft ของมาติดกับมันได้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวๆนี้ ก็คลิกปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ครับ มันก็จะพาไป craft ครับผม เนี่ยก็จะมีหมวกให้ craft เต็มเลยเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดวัตถุดิบพอก็สามารถ craft ได้เห็นไหม นี่นะ กดตัวนี้ก็ craft เลย เท่านี้ครับเราก็สามารถใส่ของได้แล้ว ก็คลิกที่ของได้เลยแล้วกดตัวนี้ เห็นไหมก็จะเป็นการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงครับ นี่คือเล่นมาสักพักแล้วของใส่ยังไม่ค่อยมีเลย <laughs> Hardcore gaming มากๆ แล้วอุปกรณ์พวกนี้อัปเกรดได้ไหมได้ครับ เนี่ยมันก็จะมีส่วนของการอัปเกรดอยู่นะครับ อันนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้ วิธีการอัปเกรดก็คือมันจะมีการใช้ตั๋วด้วยก็ใช้เงินก็ไม่มีอะไรเนาะก็บวกไปเรื่อยๆ แล้วมีอันนี้น่าจะเป็นระดับความปลอดภัยแล้วเนี่ยมีโอกาสแหกอะไรเงี้ยก็ตีบวกได้นะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรตีบวกได้เลย ส่วนในพวกนี้ที่ขึ้นตัว E คืออะไรคือของที่เราติดให้กับตัวละครอื่นนั่นแหละก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยจะได้ไม่ต้องออกไปด้านนอกไงก็คลิกตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวนะมันแดงเนี่ยตรงนี้เลยนะมีโอกาสแหกตอนนี้เลยเหรอลองดูดิ จริงด้วยครับเขาบอกมีโอกาสแหกตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ แหกโชว์ไปเลยเป็นไงเล่า อย่างน้อยก็ได้รางวัลปลอบใจมาเป็นเศษเกลือนะครับ เศร้าจริงๆเพราะนั้นก็อย่างที่ผมสันนิษฐานเลยระดับความปลอดภัยนะฮะสีแดงคือมีโอกาสแตกนะครับ อ่ะก็นอกจากนี้นะครับจะมีอีกส่วนหนึ่งคืออันนี้คือแค่ถอดไม่มีอะไรใส่ก็ถอดเพื่อเราจะเปลี่ยนไปให้ตัวอื่นใส่เนาะ แล้วก็มันจะมีการสลาย item ด้วยนะเดี๋ยวผมสลายไอ้หมวกที่ผม craft มาเมื่อกี้แล้วกันถอดก่อน สลาย item จะอยู่ไหนครับ เนี่ยมันจะได้เศษเกลือมาเหมือนตีบวกแตกเลยเห็นไหมครับอ่ะก็ แหกไปแหกไป แต่ถ้าเกิดเรามี item เยอะๆอ่ะเราก็เลือกบริเวณนี้ได้นะมันจะขึ้นรายการมาเป็น item หลายๆชิ้นอะไรเงี้ยก็เลือกเลือกเลือกแล้วก็กดสลายกลายเป็นเกลือได้ครับ ทีนี้ลงมาด้านล่างครับมันจะมีอยู่5ปุ่มด้วยกันนะครับเอาทีละปุ่มเลยแล้วกันนะครับปุ่มแรกนะครับอันนี้ครับเป็นการดู status ของตัวละครนะครับก็อยากจะไปดูจังๆก็กดตัวบวกได้เลยครับยาวๆเข้าไปนะครับแล้วก็อันต่อมานะครับที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้นะครับเป็นการเพิ่มดาวครับก็คือต้องใช้เศษเกลือนะมาทำการเพิ่มดาวนะครับก็ทุกตัวละครเพิ่มดาวได้หมดเพราะว่าตอนเราเปิดกระป๋องมาเนี่ยมันจะเป็นดาวเดียวเสมอเพราะฉะนั้นอาจจะเก็บเศษเกลือไว้อัปเกรดให้ตัวละครที่เราชอบที่เราเล่นแน่ๆอะไรเงี้ยก็ตรงนี้เลยนะครับส่วนนี้ level up นะครับก็ใช้พวกนี้ครับน้ำยาจากจอกศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ก็อัปเกรดได้แค่นี้ ต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความสามารถให้กับสายของตัวละครครับ เราต้องมีเหรียญตาพวกเนี้ย ซึ่งได้จาก dungeon ทั่วไปนั่นแหละเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามา ใช้คำว่าอะไรบริจาคเหรอ ไม่รู้ดิ เอามาสักการะหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ status มันขึ้น ซึ่งเกมนี้มันมีหลายสายตามที่ได้เสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนเรามีและเราอวยเยอะๆเราก็มาอัปเกรดสายได้เลยนะครับ อัปเกรดไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัวละครน้องคนนี้ผมชอบที่สุดแล้วก็อัปเกรดสายแทงไปก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนอันสุดท้ายตรงนี้ครับเป็นการผสมตัวละครนั่นเองครับ คือตัวละครที่เราไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้อะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาหลอมได้ก็คือใช้ 4 ใบต่อการหลอมนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะได้แรงที่สูงขึ้นด้วยนะครับ ก็คือดูสีของการได้ก็มีโอกาสได้ขาวหรือเขียวก็ลุ้นกันกดเลย ขาวเหมือนเดิมเซ็งจังเลยอะ <laughs> เพราะนั้นก็ลองดูแล้วกันถ้าเกิดเรามีการ์ดของตัวละครตัวไหนซ้ำเยอะๆก็เอามาผสมกันได้นะครับ แต่ต้องเป็น rank เดียวกันนะ ถ้าคนละ rank มันผสมไม่ได้นะครับ ผสมไม่ได้ ส่วนสุดท้ายนะครับให้ดูตรงนี้ครับ ตรงนี้คือรายชื่ออุปกรณ์ใช่ไหมมันจะมีอีกแท็บหนึ่งคือตรงนี้ครับ เป็นการอัปเกรด skill นะครับ ก็หาหนังสือไม่ครบก็อัปเกรดได้ครับ เห็นไหม แบบนี้เป็นต้นครับผม ส่วนระบบต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้ผมมีการพูดไว้เป็นระยะระยะแล้ว มันคือเรื่องของการ craft ของอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะฮะ การตีบวกการสลายของอ่ะ ผมพูดไปหมดแล้วใช่ไหมมันก็จะมีเมนูย่อยเฉพาะมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นตลาดซื้อขายครับ อันนี้น่าจะเป็นเกม RPG ธรรมดาธรรมดาเกมแรกเลยมั้งเนี่ย ที่มีระบบฝากของขายอ่ะ แต่ว่ามันจะต้องเป็นของที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ อันนี้คือแลกเปลี่ยนได้ และอันนี้คืออะไร อันนี้คือของที่ชาวบ้านเขาวางขายอยู่แต่ถ้าเกิดเราอยากขายเองเราไปแท็บที่2นะครับ พอดีผมไม่มีของที่สามารถเอาไปขายได้เลยไง มันสามารถขายได้นะครับเกมนี้ แปลกเนาะ ปกติระบบพวกนี้จะมีแต่ในแนว MMO ใช่ไหมครับ อันนี้คือ RPG ธรรมดาธรรมดานะครับ มีระบบฝากขายซื้อขายอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นเพียงเท่านี้แล้วกัน อย่างที่บอกรอภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก่อนจากลากันไปเดี๋ยวขอพาไปดูตัว option นิดนึงก็แล้วกันว่าอยู่ไหนนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งคือด้านซ้ายบนตรงนี้ก็คือการเปลี่ยนตัวละครหลักนะครับ ปกติตัวละครหลักที่มันจะมายืนเนี่ย มันจะเป็นตัวละครของเราเอง ก็คือไอ้ตัวละครที่เราเลือกมา1ใน5คนแรกนั่นแหละ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนกดตัวนี้ แล้วก็เลือกได้เลยจะเปลี่ยนใครนะครับ แล้วเปลี่ยนฉากหลังได้ด้วยนะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดคือต้องเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนฉากหลังได้ เปลี่ยนเสียงดนตรียังได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ละกัน เมื่อ confirm แล้วกดตัวนี้ แค่นี้เองนะครับ ส่วนอีกแท็บหนึ่งอันนี้คือ skill ครับ ก็เมื่อเลเวลตัวละครหลักสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีแต้มมาอัปเกรด skill ได้นะครับ อันนี้ขอมั่วนะอันนี้อัตรา drop item มากขึ้น อันนี้อัตราการ drop อุปกรณ์มากขึ้น อันนี้อัตราการได้เงินมากขึ้น อันนี้มั่วครับ <laughs> ก็มีแต้มแล้วก็อย่าลืมมาอัพกันละกันนะครับ เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนเองอะว่าเอ้ยให้มาอัพให้มาอัพอะไรเงี้ย มันจะบอกอยู่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือด้านขวาบนสุดเลยที่เป็นขีด3ขีด option นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมที่เป็นรูป setting นะครับ ฟันเฟืองนั่นแหละ เข้ามาก็จะเห็นว่ามีการปรับกราฟิก การปรับ 60 fps ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นการสูงสุดละมั้ง เดี๋ยวลองอันนี้ดิ อันไหนสูงกว่า ก็แยกไม่ออกอ่ะ คือเกมนี้ไม่มี 3D ไง มันมีแต่ 2D เป็น Live 2D อ่ะ มันเลยแยกไม่ออกอ่ะ มันมีแค่ FPS อย่างเดียวที่ปรับแล้วจะแยกออกนะครับ ส่วนอื่นๆของการปรับ option ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของเสียงเสริงอะไรเงี้ย เรื่องการ login เกมนี้เขาก็ไม่ได้บังคับ login นะ สามารถ login เป็น guest ได้ แต่ว่าเราจะมาผูก ID ทีหลังก็มาผูกตรงนี้ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปเกมนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวถ้าเกิดมีภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบให้จัดเต็มกว่านี้แน่นอนครับ